แล้วทีนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยที่ผ่านมาเราทำเรื่องของบัตรทอง เราจะเห็นว่าบัตรทองก็ยังมีปัญหาที่หลายคนกังวลอยู่อีกหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใบส่งตัวปัญหาเกี่ยวกับคลินิกชุมชนอบอุ่น เรื่องเหล่านี้มันเลยกลายเป็นปมขึ้นมาว่าในช่วงที่จะมีการรวมสามกองทุน นี่อาจจะเป็นความท้าทายหนึ่งหรือไม่นะครับที่ถ้าบัตรทองยังไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ในขณะที่ตัวเองเนี่ยถ้าจะมารวมกับกองทุนอื่นๆเนี่ยสปสช.จะเป็นเจ้าภาพหลักนะครับเพราะว่ามีผู้ใช้สิทธิ์มากที่สุดจะต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้เสร็จสิ้นก่อนหรือไม่ผมในสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้มีการไปพูดคุยกับคนหลายส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ลองไปฟังมุมมองของพวกเขาดูนะครับว่าเขามองอย่างไรกับเรื่องการรวมสามกองทุนครับ ปัญหาการออกใบส่งตัวของคลินิกชุมชนอบอุ่นในกรุงเทพมหานครทำให้ผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองจำนวนมากประสบความยากลำบากในการเข้าถึงการรักษาโดยเฉพาะโรคที่มีความซับซ้อน คลินิกชุมชนอบอุ่นให้เหตุผลว่าสาเหตุเกิดจากการบริหารงบประมาณของสปสช.ซึ่งจัดสรรค่ารักษาไม่สอดคล้องกับต้นทุนที่แท้จริงอีกทั้งยังมีการหักเงินส่งต่อผู้ป่วยทำให้คลินิกขาดสภาพคล่อง หากปัญหานี้ไม่ได้รับการแก้ไข ตัวแทนคลินิกชุมชนอบอุ่นก็มองว่าการรวมสามกองทุนสุขภาพมาเป็นระบบเดียวอาจทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลง
แล้วก็ส่วนข้าราชการเขายอมรับเงินเดือนน้อยเพื่อให้พ่อแม่เขามีสิทธิ์รักษาฟรี อันนี้ก็สมควรกับสิทธิข้าราชการแต่ถ้าจะเอาทุกคนมารวมกันในสามกองทุน ที่ไม่เห็นด้วยเพราะว่า หนึ่งประกันสังคมเขาก็เสียเงินเพื่อเขาจะได้รับสิทธิประโยชน์ในการว่างงานหรือชราภาพส่วนข้าราชการเขาก็มีสิทธิ์รักษาในส่วนของเขาอยู่แล้วตามกรมบัญชีกลางเขาก็เบิกตรงตามกรมบัญชีกลางอยู่แล้วแต่สิทธิ์บัตรทองสามสิบบาทตอนเนี้ยที่มันไม่พอเนี่ยคือมันเป็นงบปลายปิด แต่ การจ่ายเนี่ยรักษาแบบปลายเปิดตอนนี้คลินิกเหลืออยู่ในกทมแค่ สองร้อยสี่สิบห้าคลินิกเท่านั้นและพี่เชื่อว่าสิ้นปีนี้ คลินิกที่ขาดทุนทั้งหมดอ่ะจะออกจากระบบคราวนี้ประชาชนก็จะกลับมาเดือดร้อนเหมือนเดิม
แต่สวนทางกับเครือข่ายกลุ่มคนรักหลักประกันสุขภาพที่มองว่าการรวมสามกองทุนจะช่วยสร้างมาตรฐานการรักษาเดียวกันและลดความเหลื่อมล้ำที่ผ่านมาสปสช.มีการเปิดเผยข้อมูลการบริหารงบประมาณของคลินิกชุมชนอบอุ่นอย่างโปร่งใสมาโดยตลอดและยอมรับว่าการทำงานร่วมกับภาคเอกชนต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ที่ชัดเจนเพื่อลดค่าใช้จ่ายและป้องกันการทุจริต
เรื่องสุขภาพไม่ถนัดยกส่วนนี้ให้กับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติไปดูเลยได้ไหมให้มันเป็นระบบเดียวมาตรฐานเดียวกันแก้กฎหมายให้มันเป็นแบบนั้นเลยได้ไหมอันนี้คือความกล้าหาญและเจตจำนงของรัฐด้วยความกล้าหาญของสำนักงานประกันสังคมด้วยไปจัดการเรื่องนี้และเงินค่ารักษาพยาบาลนั้น เอาไปเป็นบำนาญ ให้กับผู้ประกันตน เราก็จะได้เท่าเทียมกับคนอื่นว่าเวลาเรา เกษียณไปแล้วเวลาเรามีเงินเลิกทำงานไปแล้วเนี่ยเราจะได้มีเงินบำนาญมากยิ่งขึ้นอย่างนี้เป็นต้น
ในมุมของฝ่ายการเมืองซึ่งเป็นนกลไกสำคัญในการผลักดันนโยบายรวมสามกองทุนสสรักชนกซึ่งมีบทบาทในการรื้อโครงสร้างระบบประกันสังคมยืนยันว่านายกรัฐมนตรีควรแสดงจุดยืนให้ชัดเจนว่าจะเดินหน้าสู่ระบบสุขภาพมาตรฐานเดียว
นะคะหลายหลายมือหลายฝ่าย
มีแนวนโยบาย
ขณะที่นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในรัฐบาลแพทองธารระบุว่าการรวมสามกองทุนเป็นนโยบายที่ถูกบรรจุในกฎหมายหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอยู่แล้วและในยุครัฐบาลปัจจุบันก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหารือในเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ไทยพาวิเลียนตรงนี้ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง
คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เจตจำนงทางการเมืองสูงมากๆนะมันต้องแบบแก้ทั้งกฎหมายแล้วต้องมาดูลงในรายละเอียดแล้วก็คิดวิธีในการบริหารจัดการที่ทำให้มันไม่มีมันไม่มีจุดสะดุดอะดังนั้นมันต้องลงรายละเอียดก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ารัฐบาลนี้จะเอาจริงเอาจังมากน้อยแค่ไหนจริงๆบัตรทองเองก็ไม่ได้ดีที่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แบบว่าเออเลิศเลอ perfect เขาก็มีปัญหาของเขาเนาะแต่ว่า ขนาดว่าบัตรทองมีปัญหาแล้วอะประกันสังคมยังสิทธิ์รักษาห่วยกว่าบัตรทองอะ ก็ลองเทียบดู
เรื่องรวมไม่รวมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งผมไม่ได้เป็นคนตัดสินใจนะแต่มันเป็นเรื่องของกฎหมายเราดูแล้วเนี่ยกฎหมายของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยนะสปสชเนี่ยมาที่หลังแต่มีมาตราหนึ่งเขียนไว้ในนั้นว่า เมื่อตั้งตรงนี้แล้วเนี่ยก็ให้ให้คุยกันระหว่างกองทุนของ ประกันสังคม แต่คุยกันแล้วเป็นผลเป็นอย่างไรก็ทำเรื่องสรุปเสนอเข้า คณะรัฐมนตรีให้พิจารณา ต่อไป
การรวมสามกองทุนไม่เพียงช่วยลดความเหลื่อมล้ำในระบบสุขภาพแม้ขณะนี้จะยังไม่สามารถรวมกองทุนให้เป็นระบบสุขภาพหนึ่งเดียวได้ในเร็ววัน แต่อย่างน้อยการที่บริหารของแต่ละกองทุนมาหารือร่วมกันในคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีก็อาจจะช่วยให้เห็นช่องว่างของสิทธิประโยชน์ในแต่ละกองทุนและนำไปสู่การปรับปรุงให้เกิดความเท่าเทียมกันมากขึ้น แต่ความท้าทายก็คือแต่ละกองทุนมีสิทธิประโยชน์และแหล่งงบประมาณที่แตกต่างกันการรวมสามกองทุนจะสามารถช่วยลดภาระทางการเงินของรัฐได้จริงหรือไม่และจะบรรลุเป้าหมายของการลดความเหลื่อมล้ำได้จริงหรือนี่คือโจทย์สำคัญที่ต้องจับตากันต่อไป ดูเหมือนว่าหนทางในการรวมสามกองทุนยังคงอีกยาวไกลครับแต่ว่าอย่างน้อยนะครับคุณบุษรินก็คือได้มีการเริ่มต้นในการคุยกันระหว่างผู้บริหารทั้งสามกองทุนจากเมื่อวานนี้ที่มีการประชุมกันครั้งแรก
อืม อา
ก็ถือว่าน่าจะไปในทิศทางที่ดีดีกว่าไม่ได้มาคุยกันเลยนะครับ